การที่ลืมมากๆจะรู้สึกว่ากลัวกังวลว่าจะเป็นอัลไซเมอร์ แต่จริงๆแล้วอย่าเพิ่งกังวลนะคะ เรามารู้กันก่อนว่าอัลไซเมอร์เนี่ยคืออะไรนะคะ โรคอัลไซเมอร์เนี่ยมันคือเป็นโรคสมองเสื่อมอย่างหนึ่งนะคะ มันเกิดจากการที่ตัวโปรตีนในสมองเนี่ยเกิดเสียสมดุลนะคะทำให้ระบบสื่อประสาทในสมองเนี่ยเกิดความเสียสมดุลตามไปด้วยทำให้มันทำงานไม่ดีนะคะทำให้จะเสียความจำซึ่งความจำที่เสียเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นความจำระยะสั้นก่อนระยะแรกนะคะ ก็คือเป็นความจำใหม่ๆที่ได้รับเข้ามาแล้วก็ไม่สามารถที่จะเก็บมันได้นะคะ จริงๆแล้วคนที่หลงลืมไม่ใช่อัลไซเมอร์ค่ะ แตกต่างกันค่อนข้างเยอะเลยค่ะ หนึ่งก็คือเรื่องความจำจะเสียความจำระยะแรกหรือความจำสั้น ความจำใหม่ๆที่ได้รับข้อมูลมา สองก็คือจะมีเรื่องพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไป อารมณ์ที่เปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็สามก็คืออาจจะเริ่มใช้ชีวิตประจำวันได้ไม่ค่อยดีแล้ว เรื่องกินข้าว อาบน้ำ การเข้านอนเนี่ยจะเริ่มช่วยเหลือตัวเองไม่ค่อยได้ความรุนแรงของตัวอัลไซเมอร์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงว่าเราช่วยเหลือตัวเองได้มากแค่ไหน ถ้าเกิดยิ่งช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความอันตรายเกิดขึ้นมามากขึ้นเท่านั้นค่ะ อัลไซเมอร์ส่วนใหญ่มักจะเกิดกับอายุที่มากขึ้นนะคะ วิจัยพบว่าโรคอัลไซเมอร์นะคะ กับคนที่มีอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยพบได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ และคนที่เป็น แปดสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยพบขึ้นมาถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่มีความเสี่ยงเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นคนที่มีอายุมากขึ้นกว่า หกสิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ อัลไซเมอร์จริงๆแล้วสาเหตุเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะคะ แต่ว่าพันธุกรรมกรรมพันธุ์เนี่ยเป็นปัจจัยหลักๆที่ทำให้เกิดอัลไซเมอร์ได้ค่ะ จริงๆหลายคนเดี๋ยวนี้จะเริ่มมีการตรวจยีนขึ้นมาแล้ว ตรวจยีนพวกพันธุกรรมว่าเราเสี่ยงเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือสองก็คือไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ อันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการเป็นโรคอัลไซเมอร์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินที่ดี ความเครียดนะคะ ออกกำลังกาย การพักผ่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าทำให้ไลฟ์สไตล์ของเราเนี่ยมีไลฟ์สไตล์ที่ดีเนี่ยก็จะสามารถช่วยป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ค่ะ